โยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม อืม เล่นเกมอันนี้นะกันลูกบอลโลก อี พี สอง ใช่วิธีเล่นก็ ก็ไปดูคลิปที่แล้วนะ เกมลูกบอลโลก อี พี หนึ่ง แต่ผมเผลอไปตั้งว่าเกมลูกบอล อี พี หนึ่ง บางที่จะ เขียนว่าลูกบอลโลก อี พี สอง วิธีเล่นเกมนี้ก็คือเราต้อง รู้ไหมผมเป็นประเทศอะไร เป็นประเทศนอร์เวย์ N O R N W A Y นอร์เวย์ อ่ะ ไม่ใช่สไปเดอร์แมน No Way Home นะ ไม่ใช่คนละอ่านกัน ซึ่งทหารผมจากที่เมื่อวานผมเล่นไป มีพลังประมาณเจ็ดสิบ ใช่ ถ้าเต็มร้อยคือผมจะไปสู้กับประเทศไหนดี ผมจะเลือกประเทศที่มันไม่ติดกัน มันไม่ใกล้กันน่ะ ประเทศไหนนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะยึดประเทศไหน คนต้องคอมเมนต์มา แล้วจะรู้ว่าจะยึดประเทศไหนดี ผมมีตัวเลือกสามอันที่คุณเลือกก็คือประเทศอังกฤษ แล้วก็ประเทศ เออประเทศอเมริกา แล้วก็อันสุดท้ายก็คือประเทศซิมบับเว อืม คุณจะเลือกประเทศไหน ใช่ ซึ่ง ผมจะ เล่นไม่ค่อยนานมาก ผมขี้เกียจเล่นแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งผมก็จะ ทำคลิปนี้กี่นาทีดีนะ สักประมาณ ไม่เกินสิบสี่นาที ซึ่งผมจะเงียบนิดนึงนะ เพราะผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็เลยเงียบเงียบ ง่วงจัง เอ่อ ถ้าทุกคน เอ่อ เดี๋ยวผมบอกอย่างหนึ่งนะ ทุกคนต้องคอมเมนต์เลือกเลขหนึ่งเลขสองเลขสาม เลขหนึ่งก็คือจะให้ผมจบซีรีส์นี้ด้วยการสู้กับประเทศอังกฤษ อันที่สองคือประเทศ สหรัฐอเมริกา อันที่สามคือประเทศซิมบับเว คุณจะให้ยึดประเทศไหน อ่ะ ใช่ เดี๋ยวผมจะขึ้น ขึ้นไว้ว่าเขียนว่าอะไร โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ เพราะผมเหนื่อย ผมง่วง ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเกี่ยวกับเกมนี้แหละ ซิมบับเวก็คือเป็นธงสีอย่างนี้นะทุกคน อย่างนี้เลย เห็นชัดเจนแล้วนะ โอเค ธงของประเทศนอร์เวย์ของผมก็เป็นอย่างนี้ ซึ่งวันนี้ผมจะกะ อัพให้ถึงคำ อัพให้ได้กี่ดาวดี อัพได้ให้มามา สักพลังเจ็ดสิบนะ เพราะมันต้องใช้เวลานานมากกว่าจะเสร็จ ซึ่งทุกคนก็หลับไปฟังผมพูดก็ได้ เพราะว่าบางคลิปผมอาจจะทำให้คุณง่วงก็ได้ ใช่ อาจจะทำให้คุณง่วงได้ เพราะฉะนั้นก็หลับไปก่อนนิดนึง ผมก็ง่วง เมื่อวานนอนไม่หลับ ตีสองแล้วผมนอนไม่หลับจนถึงตีสองอ่ะ แล้วก็ตีสองก็หลับเลย ก็จะเป็นเพราะผมนั้นดูคลิปสั้นคลิปตัวเอง คุยกับเพื่อนเยอะจนตื่นเต้นไม่หยุดเลยไง ใช่ ผมไม่ได้คุยกับเพื่อนมานานเท่าไหร่ อืม ก็นานแล้วนะ สองสัปดาห์ ก็ค่อนข้างจะตื่นเต้น ซึ่งคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลย ก็แค่อัพ อัปเกรดไปเรื่อยๆ ซึ่งผมปวดหลัง เฮ้ย กดไลค์เพื่อเกมเป็นกำลังใจกับเกม Free Fire ด้วยนะครับ กดไลค์สักประมาณ อืม กี่ไลค์ดีนะ สามไลค์ เอ้ยสิบไลค์ เดี๋ยวผมจะมาเล่น Free Fire อี พี สองให้แน่นอน ไม่ถึงสิบไลค์ดิ สักประมาณเก้า เจ็ดไลค์พอ เจ็ดไลค์นะ เราจะมาเล่นเกม Free Fire นะ อ่ะ ใช่ Free Fire อี พี สอง คนต้องรอคอย แต่ผมอัดคลิปเกมนั้นไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผมต้องใช้วิธีตัดต่อ อย่างเช่น ผมต้องตัดไปภาคใหม่อีกรอบหนึ่ง ใช่ ผมต้องตัดภาคใหม่ ผมขออัดประมาณให้จนกว่าจะได้พลังเท่ากับอันเนี้ย เจ็ดสิบเอ็ดเนี่ย โอเค เอาไปเรื่อยๆทุกคน จนกว่าผมจะได้เจ็ดสิบแล้วหยุดอัดคลิป แล้วผมอยากให้ทุกคนมาพิมพ์คอมเมนต์ว่าจะให้ผมยึดประเทศไหนที่จะปิดซีรีส์นี้ นะ หนึ่ง สอง สาม ถ้าเป็นหนึ่งก็คือเป็นประเทศอังกฤษนะ อันที่สองจะเป็นประเทศสหรัฐอเมริกา อันดับอันที่สามเป็น ซิมบับเวนะ อ่ะ ง่วงไหมทุกคน ผมง่วง โอเค โอ้ย ซึ่งประเทศสหรัฐอยู่ไหนเดี๋ยวผมจะไปให้ดู ขอเวลาสักครู่ อยู่นี่ไง สหรัฐอเมริกา United States of America ใช่ ซึ่งครั้งนี้จะไออันที่ผมเล่นไปไอเกมเนี้ย ไอเกมหนึ่งที่ผมลบทิ้งไปแล้ว เพราะว่ามันเป็นแบบรีมิกของจริงจะเป็นอย่างนี้เลย ของจริงสนุกมาก แต่ของจริงมันก็ง่วงนิดหนึ่งอ่ะ เพราะมันเล่นกับเพื่อนไม่ได้ ถ้า Free Fire อีกอย่างหนึ่งก็คือเล่นกับเพื่อนได้นะ แต่ผมฝีมือโคตรกาก เพราะผมเพิ่งเล่นไปเมื่อวานเอง ตอนนี้ก็ไปเล่นกับเพื่อนอยู่ แต่ก็ข้ามไม่ได้สักคน เพราะเจอแต่คนโหดอะ โอเค ขอกราบจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ละกัน วันนี้ไม่มีอะไรมาก บ๊ายบาย แล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย